จังหวัดเลยนะคะได้เปิดรับบริจาคช่วยเหลือชาวเนปาลที่ประสบเหตุแผ่นดินไหวค่ะ ที่หน้าศาลากลางจังหวัดเลยเปิดรับบริจาคสิ่งของเครื่องใช้เครื่องอุปโภคบริโภคเงินสดช่วยเหลือชาวเนปาลที่ประสบเหตุแผ่นดินไหวจากส่วนราชการทุกส่วนราชการหน่วยงานรัฐวิสาหกิจทุกแห่งอำเภอทุกอำเภอองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นทุกแห่งสมาคมชมรมมูลนิธิบริษัทห้างร้านและประชาชนชาวจังหวัดเลยเพื่อช่วยเหลือชาวเนปาลที่ประสบเหตุแผ่นดินไหวที่รุนแรงครั้งประวัติศาสตร์ในรอบ แปดสิบ ปีโดยมีผู้สนใจเข้าร่วมบริจาคเป็นจำนวนมาก นายวิโรจน์จิวรังสรรค์ผู้ว่าราชการจังหวัดเลยเปิดเผยว่าตามที่ได้เกิดเหตุแผ่นดินไหวในเขตเมืองลำจังประเทศเนปาลเมื่อวันเสาร์ที่ ยี่สิบห้า เมษายน สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ส่งผลให้มีผู้เสียชีวิตและบาดเจ็บเป็นจำนวนมากประชาชนขาดแคลนที่อยู่อาศัยขาดแคลนอาหารน้ำดื่มรัฐบาลในหลายๆประเทศต่างเร่งให้ความช่วยเหลือในด้านต่างๆในส่วนของประเทศไทยอยู่ระหว่างดำเนินการรวบรวมสิ่งของเครื่องใช้อุปโภคบริโภคที่จำเป็นและเงินสดเพื่อร่วมให้การช่วยเหลือประชาชนชาวเนปาลที่ประสบเหตุแผ่นดินไหวดังกล่าว โดยสามารถบริจาคได้ที่ศูนย์ดำรงธรรมจังหวัดเลยศูนย์ดำรงธรรมอำเภอทุกแห่งศูนย์ดำรงธรรมจังหวัดเลยทุกสาขาและที่จังหวัดทหารบกเลยผู้สนใจนะคะสามารถสอบถามเพิ่มเติมหรือแจ้งความประสงค์ได้ที่หมายเลขโทรศัพท์ ศูนย์ สี่ สอง แปด หนึ่ง ห้า ศูนย์ เก้า สอง ค่ะ